เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาเก็บ Inhibitor นะครับเพื่อนๆตรงนี้นะครับ เนี่ยครับในแผนที่ก็คือตรงนี้เลยนะครับ เป็น GRE Anomaly CA22 นะครับเพื่อนๆ CA22 เนี่ยครับตรงนี้เลย ก็เพื่อนๆต้องฆ่าบอสให้ได้ก่อนนะครับ แล้วถ้ามากลางวันเนี่ยประตูตรงช่องนั้นจะเปิดไม่ได้นะครับ เราต้องมาตอนกลางคืนนะครับเพื่อนๆ และต้องฆ่าบอสตัวนี้ให้ได้ก่อนนะครับ ถึงจะสามารถเปิดประตูได้นะครับเพื่อนๆ พอเปิดประตูเอา Inhibitor ครับ เนี่ยครับ เจ้านี่ พยายามอย่าเข้าใกล้มันมากนะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ พยายามเขวี้ยงโมโลโทใส่มันนะครับ เนี่ยครับ พยายามเขวี้ยงโมโลโทใส่มัน จะได้ผลกว่านะครับ เนี่ยครับ ให้ระวังให้ดีนะครับ เวลามันยิงอะไรมา พยายามหลบหน่อยนะครับ เรียบร้อยนะครับ เสร็จละ เนี่ยครับ ศพมันไปเก็บของได้เลยนะครับ เนี่ยครับ พวกซอมบี้นี้จะฆ่าหรือไม่ฆ่าก็ได้นะครับ มันเป็นริ้วล้อธรรมดา ไม่ค่อยดุร้ายเท่าไหร่ เนี่ยครับ มาตรงฝานี้นะครับเพื่อนๆ กดเปิดได้เลยนะครับ ถ้ามากลางวันเนี่ย เปิดไม่ได้นะครับ ยังไงก็เปิดไม่ได้ เพราะว่ามันไม่ให้เปิด มันมาได้เฉพาะแค่ตอนกลางคืนเท่านั้นนะครับ เนี่ยครับ เปิดเลย Inhibitor นะครับ เป็น GRE Anomaly CA 22 นะครับ เพื่อนๆ โอเคนะครับ เรียบร้อย เป็นบุหรี่ ส่วนใหญ่จะเป็นบุหรี่นะครับ กับยาแก้ปวดนะครับเพื่อนๆ นะครับ บุหรี่ทั้งนั้นเลย พวกนี้เอาไปขายได้นะครับ เอาไปขายแลกเงินนะครับ เพื่อที่จะเอาไปซื้ออาวุธนะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับ สำหรับตรงนี้นะครับ เป็น GRE Anomaly CA 22 นะครับเพื่อนๆ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ยังมี GRE Anomaly CA เป็นแบบอื่นก็มีนะครับ คลิปก่อนหน้าที่ผมทำไว้ฝากเพื่อนๆเข้าไปดูได้นะครับ หรือบางที การยึด Metro ก็คือยึด รถไฟใต้ดินนะครับเพื่อนๆ กับการเปิดใช้งาน windmill ก็คือกังหันลมนะครับ สามารถดูได้นะครับ ผมเปิด ใช้งานหลายจุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถไฟใต้ดิน หรือว่าจะเป็น Inhibitor ที่อื่นนะครับ ที่เป็นซอมบี้โหดๆที่มันเฝ้าอยู่นะครับ ก็มีนะครับ เพื่อนๆสามารถมาเปิดดูได้นะครับ ว่าอยากจะรู้ว่าการเปิด windmill วิธีการกระโดดเป็นยังไงนะครับ กังหันลมวิธีการกระโดดจะไม่เหมือนกันสักที่นะครับ บอกไว้ก่อนว่าบางที่ยากนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ Bandit Camp นะครับ การตะลุยจัดการเคลียร์ แคมป์ของโจรนะครับเพื่อนๆ ก็มีเหมือนกันนะครับ ฝากเพื่อนๆเข้าไปดูได้เลยนะครับ แล้วก็ยังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมกับ ChMaMoCh Channel ด้วยนะครับ ยังไงวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ